ครับสวัสดีทุกท่านครับณขณะนี้ผมอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ซอยวัดดีดวด อ่าจรัญสนิทวงศ์สิบสองนะครับ ผมจะพาทางลัด ไปออก ถนนอิสรภาพนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ เช่นเคยครับ เกาะตามเส้นเหลืองเลยนะครับ ตรง ตรงไปตามทางเลยนะครับ ข้างหน้า ผมอ่า เป็นวัดดีดวด ให้เกาะเส้นเหลืองนะครับ เกาะเส้นเหลือง ให้เราเลี้ยวซ้าย ทางนี้ จะไปออก ถนนอิสรภาพ ช่วง พาณิชย์ ราชดำเนิน ซึ่งเมื่อกี้ถ้าเลี้ยวขวา ก็ออกถนนอิสรภาพเหมือนกันแต่ว่าจะออกช่วง ประมาณ วัดใหม่พิเรนโพสามต้น เราไม่ได้พาออกทางนั้นนะครับเราพามาออกเส้น อิสรภาพเช่นกันผ่านหมู่บ้านศิวาลัย ครับเส้นทางเส้นทางนี้ก็ ค่อนข้างจะเก่าแก่นิดนึง แต่ว่าใช้เป็นทางลัด ออกถนนอิสรภาพช่วง พาณิชย์ราชดำเนิน ถ้า เลี้ยวซ้าย ก็จะออก พานก เราก็ ขับตามทางเลยนะครับ ผม ก็จะพา ไปออกทางลัด ถนนสู่ถนนอิสรภาพ ซ้ายมือก็เป็นเซเว่น ขวามือเป็น สนาม ฝึกสอบขับรถยนต์ของสสะพานมอญ เรา ตรง ตรงไปเลย ก็มาตามทางเลยนะ ค่อนข้างจะช้านิดนึงพอดีมีรถมานะ เราก็ ตรงไปเลยนะครับตรงไปเลยนะ ไปตามทาง พอดีซอยนี้ ไม่มีเส้นเหลืองนะครับ ก็ผมจะ พยายามทำคลิปแบบง่ายๆนะ จะบอกเป็นระยะระยะนะ นี่ก็ สนามเทนนิสศิวาลัย ตามไปจบเลยนะครับเราเลี้ยวขวา ตามไปจบเลยนะเลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวขวา ทางออกอิสรภาพสามสิบสามซอย เลี้ยวขวา อีกไม่ถึง สามสิบเมตร ก็จะถึงจุดหมาย ถนนอิสรภาพ ซอยนี้ซอยอิสรภาพสามสิบสาม ครับถึงแล้วนะครับ ชอบกดไลค์ กดติดตามนะครับสวัสดีครับ